ยังมีที่มันเร็วกว่านั้นอันนี้ยังช้าไปอันนี้ยังจิ๊บจอยจิ๊บจิ๊บ เนี่ย แถวบ้านเรามีไหมครับ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ อันนี้น้ำมันยังไม่เบรกครับมันอยู่ในกระป๋อง แล้วไปใส่รถน้ำมันเบรกออกมา น้ำมันเบรกครับน้ำมันเบรกก็คือกันครับไปซื้อมาเนี่ยเขาก็ใส่นี่มาคือกัน แล้วสารเคมีที่มันเกิดลุกติดไฟแบบนี้เราไปดับเอาน้ำไปดับธรรมดาก็ สมมติว่านี่มันจะสะสมความร้อนนะครับมันสมมติว่ามันดับลงไปแล้วมันก็ยังมีความร้อนอยู่เอาน้ำไปดับบางทีมันก็จะเกิดการระเบิดนะครับแต่ถ้าเล็กๆน้อยๆนี่มันไม่เป็นไร ถ้าเห็นว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มดับแล้วแต่ไฟตรงนี้มันยังร้อนเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เด็กเล่นเรารู้ไม่เท่าไปถึงการมันอาจจะเกิดอันตรายเกิดอัคคีภัยขึ้นไปได้มาดูอีกอันหนึ่ง น้ำมันเบรก น้ำมันเบรกกับด่างทับทิมดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดูที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
ปกติน้ำมันเบรกมันจะเร็วกว่า
ไปแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ
เราดูวันนี้ผมไม่สอนให้ท่านไปวางเพลิงนะครับ
นะฮะควันขึ้นแล้วนะตอนนี้ควันขึ้นแล้วนะ
ดูวันนี้เรา เก็บไปดูว่ามันสิ่งเหล่านี้ถ้าเรารู้ไม่เท่าทันมันจะเกิดเป็นอัคคีภัยอันตรายได้เพราะฉะนั้นอย่าให้เด็กเล่นแค่นั้นเอง ไม่ใช่โอ้ยวิทยากรออกมาแล้ววิธีดับเพลิงไปลอยจุดกองเฟื่องของผมเด้อ อันนี้ช้าหน่อยเพราะว่ากีซลีนเราเก็บไว้ด่างทับทิมเราเก็บไว้นาน เห็นไหมครับอันนี้มันจะ เร็วแล้วก็รุนแรงกว่าตัวนั้น มาดูตัวนี้
ถามคู่คนไหนด้วยครับไฟล่ามทงมันเกิดจากยังไง
เนี่ย เมื่อกี้ขอมาจากข้างใน มาจากโรงน้ำตาลสวรรค์เวกัสไม่ใช่ สวรรค์เขต
สวรรค์เวกัส
เป็นน้ำตาลทราย ดูดิ แต่ว่าผมว่าน่า ด่างทับทิมน่าจะมีความชื้นเดี๋ยวลองดู น้ำตาลทรายกับด่างทับทิมเหมือนกันครับอันนี้ดูไว้ให้ดี ถ้าเกิดว่ามันเอาไปรวมกันกองอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนี้ผมดูแล้ว ด่างทับทิมจะมีความชื้นถ้ามันแห้งๆ มันก็จะลุกเป็นไฟได้เหมือนกับ3อย่างนี้
บ่มีผู้สนใจกระทะเลยวะ ปิดนั้นว่าสิไหม้
เอ้ามันเป็นกิโลใหม่แล้วดิ
สิไหม้
บ่แม่นจิรอใหม่แล้วบ่ครับ
กิโลพระมาเลย สองตัว10สองตัว ตัวละ2 บาทนั่น เขาขายตัวละ2 บาทครับอยู่ฝั่งโน้นแต่ว่าไม่มีคนซื้อครับมันแพง เอาไม่ค่อยเด้อไปแรงเด้อ ได้ไหมครูเห็นไหมครับถ้าท่านดูใกล้ๆท่านเห็นการลุกติดไฟนะครับนี่คือน้ำตาลทรายที่คุณพี่ให้จากผมเมื่อกี้กับด่างทับทิม
โอ้ยชอบกินน้ำตาล
เพราะฉะนั้นอยู่ใกล้ตัวท่าน
โอ้ยมึงอย่าไปจูเด่นได้ดาว
อันตรายนะครับถ้ามันเกิดลุกไหม้ขึ้นมาแล้ว เนี่ยพวกนี้มันก็ดับได้ด้วยน้ำมันดับยากเพราะมันเป็นเกิดจากสารเคมี
ยดาวสีงามๆเนาะ
บางทีมันอาจจะระเบิดขึ้นได้อุ้ย หมดยังครู ของเล่นหมดยัง หมดแล้วเนาะ สิ่งใกล้ตัวเราสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้เท่ารู้ทันมันก็อันตรายนะครับอันตราย
ย่าง
ทีนี้
ย่างพอดีน้ำแข็ง
เอาแก๊สหรือยัง ผมพูดหมดยัง
ยังไม่พูด
ตัวไหนอีกครูช่วยเก็บตกหน่อย
เดี๋ยวแก๊สเลยแก๊ส
เอาแก๊สมา ทีนี้มาดูอีกอันหนึ่งที่มันทำให้เกิดไฟได้ง่ายๆตามครัวบ้านครัวเรือนของเราก็คือพวกแก๊ส แก๊สที่เรามองเห็นเป็นถังแดงๆอยู่นี้คือแก๊สอะไรครับ เขาเรียกแก๊สอะไรแถวนี้เขาเรียกแก๊สอะไร
แก๊สหุงต้ม
คือภาษาบ้านเราก็คือแก๊สหุงต้มนะครับ แก๊ส เป็นเก่าๆ แก๊สนี่เป็นเชื้อเพลิงเป็นถ้าเกิดไฟลุกไหม้เป็นเชื้อเพลิงประเภทไหนครับ ถ้ามันเกิดลุกไหม้เป็นไฟประเภทไหน เชื้อเพลิงเหลวและก๊าซเมื่อกี้ผมพูด
เคว่ะ
ประเภท B นะครับประเภท B ประเภท B แต่ใช้โฟมดับไม่ได้นะครับตัวนี้ วิธีการดับไฟที่เกิดจากแก๊สมีทางเดียวครับ ปิดแก๊ส คุณสมบัติของมันเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศ เบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศออกไปอยู่ภายรอบนอกสามารถขยายตัวได้ถึง250เท่า หมายถึงแก๊สหนึ่งถังที่เราตั้งอยู่ตรงนี้ เวลามันรั่วออกมาแล้วมันสามารถขยายตัวได้ถึง250เท่า นะครับ250เท่านั้นก็คือเท่ากับแก๊ส250ถังมาวางอยู่ตรงหน้าท่าน ท่านเคยได้ยินคำว่าแก๊สระเบิดไหมครับ ถังแก๊สระเบิดไหม คนส่วนใหญ่บอกว่าถังแก๊สระเบิดถังแก๊สระเบิดจริงๆแล้วถังแก๊สโอกาสที่มันจะระเบิด
ห่วยตกใจเบิดเลยโอ้ตายแล้ว
มีไหม โอกาสที่มันจะระเบิด 99% แทบไม่มี 100% มีแค่ 1% นอกจากกลิ้งแบบเมื่อกี้กลิ้งกระแทกตกจากที่สูง
กูว่าได้ดอกแบ่ง
แต่ทำไมมันมีคำว่าบอกแก๊สระเบิดแก๊สระเบิด
เจ็บตีนแล้วเร็วหมูเลย
จริงๆแล้วแก๊สมันไม่ระเบิด ถังแก๊สมันก็ไม่ระเบิดนอกจากกลิ้งกระแทกเผาแต่ที่มันระเบิดแล้วหลังคากระเลิดเปิดเปิง
เดี๋ยวนะเสร็จ
มันเกิดจากการระเบิดของเปลวเพลิง
ที่น้องเจยเฮานั้นล้างหักเนาะตกแต่ต้น
มันรั่วออกไป
มือนะป้าพาลูก
โอ้โหสุดยอดเลยคุณจ่า
เล่น
มันรั่วออกไปมันขยายตัวได้ถึง250เท่า รั่วออกไปมันก็อยู่เฉยๆมันก็มีแต่แก๊สของมันอยู่นั่นแหละครับ มันไม่ครบองค์ประกอบ3อย่างมันมีแต่เชื้อเพลิงมันไม่มีความร้อน มันมีอากาศกับแก๊สมันไม่มีความร้อนถ้าตราบใดที่มันมีความร้อนครบองค์ประกอบ3อย่าง มันจะเกิดการลุกไหม้และเกิดการระเบิด สสารทุกชนิดเมื่อได้รับความร้อนและเกิดการลุกไหม้มันจะเกิดการขยายตัว นะครับ ขยายตัวแล้วมันก็หาที่อยู่ถ้ามันอยู่ในที่แจ้งกลางเดินแบบนี้มันก็เป็นอย่าง แต่ถ้ามันอยู่ในห้องครัวในห้องอะไรที่มันห้องอมับมันรั่วไปเรื่อยๆรั่วไปเรื่อยๆวันไหนที่คุณไปจุดเตาแก๊สคุณไปจุดกับไฟสูบยาหรือมีประกายไฟขึ้นมาเมื่อไหร่ วันนั้นมันจะเกิดการระเบิดของเปลวเพลิงบึ้มทันทีมันหาที่อยู่แต่การระเบิดนั้นไม่ใช่การระเบิดของถังแก๊สครับเป็นการระเบิดของเปลวเพลิง เป็นการขยายตัวของแก๊สมันหาที่อยู่มันไม่มีที่ไปมันก็ดันกระจกดันหลังคาพังไปหมดถังแก๊สยังอยู่ที่เดิมครับไม่ได้ระเบิด เบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศนะครับแก๊สตรงนี้นะมันหนักกว่าอากาศอันนี้เขาเรียกว่าแก๊ส LPG แก๊สที่ใช้ทั่วไปมันมี LPG NGV NGV เขาจะใช้กับรถยนต์ใช้กับเครื่องจักร แก๊ส LPG มันเป็นแก๊สหนักเขาไม่นิยมใช้กับเครื่องไม่นิยมใช้กับรถยนต์ ทุกวันนี้คนฉลาดเอามาทำปรับใช้กับรถยนต์เพราะอะไรเขาไม่ใช้กับเครื่องจักรเครื่องยนต์ มันเป็นแก๊สหนักแก๊สพวกนี้มันรั่วขึ้นไปแล้วมันไม่ได้ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ รั่วขึ้นไปแล้วมันจะลงมาอยู่ข้างล่างครับ ลงมาอยู่ที่พื้นถ้าแบบนี้ไม่เป็นไร มันอยู่ในที่โล่งมันก็ระเหยของมันไป แต่ถ้ามันอยู่ในห้องเมื่อไหร่มันลงไปอยู่ที่พื้นมันมีเปลวไฟเมื่อไหร่มันมีความร้อนครบองค์ประกอบเมื่อไหร่มันจะเกิดการระเบิด เพราะฉะนั้น ทำอย่างไรเวลาเกิดแก๊สรั่ว เดี๋ยวปิดแก๊สเมื่อกี้บอกว่าปิดแก๊ส ธรรมชาติของมันเบากว่าน้ำหนักกว่าอากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่น สสารทุกชนิดไม่มีสีไม่มีกลิ่นแม้แต่น้ำมันแก๊สโซฮอล์น้ำมันโซล่าพวกนี้ก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับที่มันมีสีมีกลิ่นเพราะว่ามันเติมสารชนิดหนึ่งลงไป เติมสารลงไปให้มันแยกประเภทของ สารเคมีแต่ละชนิดได้ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่น เหม็นไหมครับ ทำไมเหม็น เพราะว่ามันเติมสารชนิดลงหนึ่งลงไปเรียกว่า เอทิลเมอร์มาแคปเทนหรือว่าสารไข่เน่า สารไข่เน่าคือเวลามันรั่วไปแล้วให้เราได้กลิ่นคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแคนาดาสหรัฐอเมริกาที่ไหนกลิ่นแก๊สมันจะเหมือนกันหมด ให้รู้ว่าแก๊สรั่ว ทีนี้ทำอย่างไรเวลาเกิดแก๊สรั่ว ก่อนจะถามว่าทำอย่างไรเวลาเกิดแก๊สรั่ว แก๊สรั่วติดไฟกับแก๊สรั่วไม่ติดไฟอันไหนอันตรายกว่ากัน
ไม่ติดไฟ
เวลาจะใช้ถังแก๊สเขาจะมีตัวนี้เขาเรียกว่า regulator ลดแรงดันนะครับ regulator ลดแรงดันแก๊สรั่วติดไฟกับแก๊สรั่วไม่ติดไฟอันไหนอันตรายกว่ากัน อันนี้แก๊สรั่ว ไม่ติดไฟ ตอนนี้แก๊สรั่วไม่ติดไฟอันตรายไหม
อันตราย
อันตรายไหม อันนี้รั่วไม่ติดไฟอันนี้รั่วติดไฟ โอ้ มีไหม ใช้อยู่นะอยู่บ้านเมื่อวานนี้เมียใช้หุงข้าวยังใช้อยู่เลย
เติม
แก๊สรั่วไม่ติดไฟกับติดไฟอันตรายพอๆกันแต่ว่ารั่วไม่ติดไฟอันตรายกว่าเพราะว่าแบบนี้มันรั่วไม่ติดไฟเราเห็นไหม เราเห็นแล้วมีเปลวไฟไหมเราไม่เห็น แล้วมันก็รั่วไปเรื่อยๆมันเต็มไปพื้นที่ แล้วแก๊สมันยังอยู่ไหม มันก็ยังอยู่ที่พื้นมันไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าตัวนั้นไม่ดีกว่าเลยเอาประกายมันนี่ ไอ้นี่ตัวนี้ อ้าวอันนี้แก๊สรั่วแก๊สรั่วติดไฟ ถ้าแบบนี้แก๊สรั่วติดไฟมันรั่วมาแล้วไฟมันก็ไหม้หมดไปใช่ไหมครับ มันไหม้หมดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไร แต่ถ้ามันรั่วที่มันไม่ติดไฟอ่ะ อันนี้รั่วติดไฟแล้วมันหมดไป ลมแรง เวลาจะใช้ตามบ้านเรือนนี่เขาก็จะมีตัวนี้ให้โอเคกูไม่เป็นไรให้รู้ว่ารั่วไม่ติดไฟแล้วมันแก๊สมันจะกระจายไปทั่วบ้านเราถ้ามันเกิดประกายไฟเมื่อไหร่มันจะนั่นทันทีนะครับ ทำอย่างไรเวลาเกิดแก๊สรั่วในบ้าน ถ้าได้กลิ่นแก๊สไม่เหม็นทำอย่างไรครับ
ขีดก็ไพ่ใส่
เมื่อกี้ผมบอกแล้วแก๊สมันเป็นแก๊สหนัก รั่วแล้วมันอยู่ที่พื้นถ้าได้กลิ่นแก๊สรั่วเมื่อไหร่ครับหาจุดรั่วเจอแล้วปิดวาล์วแค่นั้น ถ้าเราไม่มีความรู้หนีออกจากพื้นที่เร็วที่สุดนะครับไฟที่เปิดอย่าปิดไฟที่ปิดอย่าเปิดจะทำให้เกิดประกายไฟทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาเมื่อไหร่บึ้มทันที ถ้าเราอยู่ในห้องนะครับปิดวาล์วแก๊สให้ได้แล้วเปิดหน้าต่างให้กว้างๆ เปิดหน้าต่างทุกบานเปิดประตูทุกบานใช้ไม้กวาดครับกวาดไปที่พื้นเหมือนเรากวาดขยะทั่วไปแต่เรามองไม่เห็น เพราะว่าแก๊สนี่มันเป็นแก๊สหนักมันลงไปอยู่ที่พื้นแน่นอน อย่าทำให้เกิดประกายไฟอย่าไปเปิดพัดลมถ้าไฟเปิดอยู่อย่าไปปิดถ้าไฟปิดอยู่อย่าไปเปิดเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่บึ้มทันทีนะครับเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่บึ้มทันทีเพราะว่าแก๊สมันลงไปอยู่ที่พื้นวิธีการที่ที่สุดคือปิดวาล์วแก๊สนะครับแล้วก็นำถ้ามันปิดไม่ได้คือให้นำแก๊สออกไปสู่ในที่โล่ง เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนก็ได้สนามฟุตบอลกลางเดินมองใดก็ได้ ทิ้งลงน้ำก็ได้แต่เอาไปทิ้งลงน้ำที่มันห่างๆผู้คนนะครับ ผมเคยเจอเหตุเคสแก๊สรั่ว เหมือนกันก็ไปแบบนี้แก๊สรั่วแต่แก๊สเป็น NGV มันรั่วมันไม่อันตรายเหมือนนี้ครับ ท่านเคยได้ยินข่าวแก๊ส NGV รั่วแล้ว รถระเบิดไหม ไม่มี เพราะ NGV ถ้ามันรั่วแล้ว มันจะระเหยขึ้นไปข้างบนหมดมันไม่ตกค้างอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเพลิงไหม้มันก็ไหม้ที่จุดรั่วกันเอง แต่ถ้าแก๊ส LPG แก๊สพวกนี้ที่เอาไปติดที่ติดรถอ่ะ เมื่อมันรั่วมันก็จะไปอยู่ในตัวถังรถเกิดไฟกับประกายไฟเมื่อไหร่มันจะเกิดการระเบิดทันทีนะผมก็เคยเจอเคสแบบนี้ ไปเจอเคสแบบนี้ แล้วรู้ว่าจุดมันรั่วแต่มันอยู่กลาง ถนนแบบนี้แหละ วิธีการเราหาปิดวาล์ว หาปิดวาล์วให้เจอปิดไม่ได้สุดท้ายเราต้องปลดเอาถังแก๊สอ่ะออกไปที่โล่งมันก็มีน้ำเหมือนอย่างคุณพี่บอกเมื่อกี้ผมเข้าไปทิ้งลงน้ำมันก็จะเป็นบัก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 ขึ้นอยู่นั่นแหละ นะครับแต่ถามว่าถ้าไปจุดไฟตรงนั้นก็ติดเหมือนกันแต่มันก็ไม่รุนแรงมันก็จุดแค่รั่ว นะครับ เอา ไฟบอกแล้วให้ไปเอาจีรอมากไฟมันใหม่นะเห็นว่าน่ะ
แก๊สสิเบิดแล้วทาง
ถ้าเกิดแบบนี้ครับ ไฟไหม้ที่บ้านเรากำลังว่าจะทอดจีรออยู่แบบนี้ทำไง ดังไฟไปแล้วข้าจะคุยผู้บ่าวอยู่โทรศัพท์จ๋าจ้าจ๋าจ้าอ๋อเจอกันอยู่ไหนนะ
อืม
อยู่แรงเด้อ พอเลี้ยวไปไฟใหม่เลยไปไหน ถ้ายังไม่ทันท่านยังไม่ทันผมเห็นผมพูดแบบนี้ท่านอาจจะตกใจ เอาน้ำไปสาดได้ไหม
ยังลุก
เอาน้ำไปสาดด้วยอะไรไปปิดวาล์วแก๊สได้ไหมวิธีการที่ดีที่สุดก็คือปิดวาล์วแก๊สเอาครูปิดวาล์วแก๊สก่อน วิธีการดีที่สุดคือปิดวาล์วแก๊สแล้วปล่อยให้เย็นตัวลงหรือไม่ก็ใช้ถาดไปปิดวาล์วแก๊สแล้วแก๊สออกมา แต่ถ้าเรา ตกใจปิดวาล์วแก๊สแล้วมันดับไหมครับ แล้วเอาน้ำไปดับเอาตกใจถ้าเอาน้ำไปดับ เอาน้ำไปดับมันจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ นอนไปเลย
ถ้าอยู่ในครัวเป็นไงครับ น้ำแค่แก้วเดียวน้ำแค่ขันเดียวหรือว่าคุณมีอะไรที่ไปสาดมันเนี่ยมันแทนที่มันจะดับมันก็จะเกิดลุกติดไฟขึ้นไปอีก
นี่มันดับไปแล้ว
ใช้ถังเคมีพวกนี้ไปดับได้ไหม
ดับได้หามันดับได้หา
เมื่อกี้ลืมเอาถังเคมีไปดับไปดู
น้ำเลย
นี่มันดับเร็วฮะ
ถังเคมีพวกนี้ไปดับ
ลม
ดับแล้วมันก็ลุกติดอีกครับ เพราะว่าสารเคมีพวกนี้เขาเรียกว่าไฟประเภทเค เมื่อเราดับแล้วมันก็ยังมีครบองค์ประกอบคือเชื้อเพลิงมีความร้อนอากาศก็ลุกติดไฟได้อีก วิธีการที่ดีที่สุดก็คือ1ปิดวาล์วแก๊ส ปล่อยให้เย็นตัวลง ปล่อยให้มันไหม้ไปหมดกับน้ำมันเดียวทอดมันแล้วมันก็จะดับเอง แต่ถ้าเรากลัวมันติดต่อลุกลามเราอาจจะใช้ถาดใส่กระโตกไปปิด หรือว่าใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆมีผ้าชุบน้ำให้ครู แค่เสือคู่ก็ได้ ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับต้องชุบน้ำก่อนนะครับเอาไปปิดค่อยๆเข้าไปแล้วก็ปิด แต่ว่าถ้าไม่มั่นใจว่ามันจะดับคือปิดวาล์วแก๊สแล้วปล่อยให้มันไหม้ให้หมดแป๊บเดียวมันก็หมดเพราะว่าการทอดกิโลอะไรของเจ้าเดี๋ยวเจ้าไม่ได้ใช้เยอะอยู่แล้วนะครับ ใช้แค่นิดเดียว อ่ะโอเค พอสำหรับแก๊ส ทำอย่างไรเวลาเกิดแก๊สรั่วเดี๋ยวมาต่อตรงนี้ หาจุดรั่วให้เจอนะครับ ไฟที่เปิดอย่าปิดไฟที่ปิดอย่าเปิดจะทำให้เกิดประกายไฟเปิดหน้าต่างให้กว้างๆใช้ไม้กวาดกวาดไปที่พื้นนะครับหรือไม่ก็หนีออกไปจากพื้นที่นะครับ